ด้วยการการหาแก้หาคำตอบว่า วี เอ เท่าไหร่ วี บี เท่าไหร่ วี บี วี เอ เท่าไหร่นะครับ เขาใช้ เขาเรียกว่ากฎสามเหลี่ยมกฎสามเหลี่ยมกฎสามเหลี่ยมทำยังไงนะมันมีสามเหลี่ยมอยู่สองเส้นถูกไหมอ่าพีทาโกรัสหรือเปล่าสามเหลี่ยมนะครับอ่าลองดูลองดูเพราะเราก็เพียงแต่ทำอะไรครับ มันมีความเร็วที่เป็นลากเส้น ตามนิยามเพราะความเร็วเนี่ยนะครับ วี เอ แล้วก็ วี บี ถูกไหม ถ้าอาจารย์เขียน วี เอ วี บี มันจะมีความเร็วอยู่สามตัวกลายเป็นสามเหลี่ยมนะสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเอามาเขียนที่ เท่ากับ อันนี้คือแยกเนาะพอมาเขียนเท่ากับปุ๊บมันจะกลายมาเป็นลักษณะที่มองเห็นภาพรวมนะเท่ากับเนาะเพราะฉะนั้นก็ตัวนี้ก็คือ วี บี อันนี้คือ วี เอ ตัว จุด A จุด B วี บี เทียบกับ A ถูกไหม เพราะฉะนั้นนิยามยังเหมือนเดิมเพราะถ้าลากเส้นมาปุ๊บเราทำปุ๊บ เห็นสามเหลี่ยมเกิดขึ้นไหมครับ สามเหลี่ยม เพราะจากตรงนี้ปุ๊บถ้าเราลากสามเหลี่ยมขึ้นมาฟืบ ตัวนี้เขาเรียกว่าทิศทางยังเหมือนเดิมนะ กลายเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ถูกไหมเพราะกลายเป็น วี เอ ตัวนี้ก็ยังเป็น วี บี วี บี เทียบกับ A สามเหลี่ยมตัวนี้แหละครับ คืออะไร พีทาโกรัส ถูกไหมอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการหาค่าของ หาค่าความเร็วได้ถ้าเรารู้ วี เอ รู้ วี บี เรารู้ วี บี เทียบกับ A แน่นอนถูกไหมจากกฎอะไรครับ พีทาโกรัสพีทาโกรัส เวลาเรา หาเนี่ยทำไมมันไม่ได้เอามาลบกันโดยตรง มันขึ้นอยู่กับว่ามันเวกเตอร์นั้นเพราะความเร็วความเร่งต่อไปนี้นะครับ มันเป็น เวกเตอร์เวกเตอร์สมมติว่ายกตัวอย่างเช่น เพื่อนเรา อ่าเพื่อนเรา ขี่รถ เข้าไฟแดง ขี่รถเข้าไฟแดงเนาะ พอวันหนึ่งปุ๊บ ถ้าไฟแดงมันตั้งฉากกัน วี เอ แล้วตัดกันมาปุ๊บขึ้นไป วี บี อยากจะรู้ว่ายังพอพอดีตรงนี้โล่งๆเอ้ยมองดูซิว่าปึ๊บปึ๊บมันมีความเร็วเท่าไหร่ ลักษณะตรงนี้ เป็นไงครับ เข้ากรอบเลยเข้ากรอบเลย แต่แน่นอนแหละ ไฟแดงคงไม่ได้ตั้งฉากกันตลอดอ่าถูกไหมอ่าถูกไหมเพราะไฟแดงมันอาจจะอย่างนี้ก็ได้แยกอ่าแยกไปอย่างนี้เพราะถ้าตัวนี้เป็น V A ตัวนี้เป็น V B จากพีทาโกรัส เราก็จะเปลี่ยนเป็นอะไรครับ กฎของโคไซน์ละ กฎของโคไซน์ไม่ได้ตั้งฉากแล้วนะครับ V B เทียบกับ A อ้าวทบทวนซิกฎของโคไซน์ว่าอย่างไร การหา กฎพีทาโกรัส C กำลังสองถูกไหมบวก A กำลังสองบวก B กำลังสอง จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้จบแค่นี้นะครับเขาเรียกพีทาโกรัสเพราะว่ามันตั้งฉากอ่ามันตั้งฉาก แต่ถ้าเปลี่ยนมุมไม่ฉากบ้าง ถ้าถ้าสมมติอาจารย์ลากปื๊ดไปที่นี่เนาะ ปื๊ดไปที่นี่มุมนี้ไม่ใช่ฉาก มุมนี้เป็นซีตา มุมนี้เป็นซีตาตรงนี้เป็นซีตา A ซีตา B แล้วก็ซีตา C ทำยังไงอะ ความเป็นฉากเนี่ยมันดูซะถ้าเขียนให้หมด สอง A B cos ซีตา เพราะ cos เก้าสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับศูนย์ถูกไหมดังนั้นพจน์นี้จึง หายไปเพราะมีค่า ค่า cos เป็นเก้าสิบตรงนี้มันก็เป็นศูนย์ แต่เมื่อมันไม่ใช่เก้าสิบ มันก็เลยกลายเป็น โคไซน์อ่าเปลี่ยนอีกนิดเดียวโคไซน์ ก็ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบสอง a b cos ซีตา ตัวนี้ใช้สำหรับ หาขนาด ของความเร็ว ที่เป็นเวกเตอร์ เป็นผลต่างเวกเตอร์ของความเร็ววันนี้ในบทนี้เราจะเรียนมีความเร็วความเร่งวันนี้คุยกันเรื่องความเร็วก่อนนะครับความเร็วก็จะประมาณนี้ถูกไหมอันนี้คือหา ขนาด หาขนาด ทีนี้ในขนาดของกฎโคไซน์คือมันจะหามุมอ่าถ้าเราไล่ขนาดปุ๊บสามารถจะหามุมจาก A sin ซีตา A เท่ากับ B sin ซีตาเอ่อโทษทีซีตา B เท่ากับ C sin C อ่า sin ซีตา C อันนี้ใช้สำหรับ หา มุม เนาะหามุม เอาละ เข้าใจ ในเบื้องต้นนะในเบื้องต้น อาจารย์ เกริ่นนำ เพื่อให้รู้ว่าการเคลื่อนที่ประกอบด้วยสองส่วน ส่วนแรกคือเส้นตรงคือวิ่งกันตรงๆนี่แหละ ส่วนสองคือ ในขณะเดียวกันมันมันวิ่งตรงๆมันไม่ได้วิ่งตรงๆมันก็หมุนไปด้วยหมุนไปด้วยแล้วก็วิ่งไปด้วยวิ่งไปด้วยถูกไหม เพราะฉะนั้นเราเราก็จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อยู่สองแบบหรือเป็นในลักษณะ การแยกคิดนะมันถึงจะคิดง่ายนะบางคนบอกว่า มันไม่ง่ายครับทั้งแยกก็ไม่ง่ายรวมก็ยังไม่ง่ายเอาง่ายที่สุดแล้วล่ะนะที่ ที่ คลาส DYNAMIC สามารถทำได้ก็คือแยกอย่างนี้นะแยกอย่างนี้ ทีนี้ในส่วนของ อีกหน่อยนึงนะครับหน่อยนึงในการก่อนจะไปพูดถึงตัวอย่างอาจารย์อยากจะให้ ความสัมพันธ์ ระหว่างความเร็วเชิงเส้น คำว่าเชิงเส้นก็วิ่งกันไปตรงๆเหมือนกับที่เราเรียนในบทที่หนึ่งอะนะ V เท่ากับอะไรก็ นะ V S เท่ากับ V T อะไรก็ก็ในบทที่หนึ่งเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงต่อไปก็คือว่ามันจะเคลื่อนที่เส้นตรงไปด้วยและหมุนไปด้วยเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ของของนี่ ตัวตัวนี้นะความสัมพันธ์ของตัวนี้ อาจารย์พิสูจน์เป็นครั้งที่สองแต่ว่าก็ไม่เป็นไร ครั้งกี่ครั้งก็ได้ขอให้พวกเราสามารถจะทำข้อสอบได้ก็แล้วกันนะ ความสัมพันธ์ ของอ่า การเคลื่อนที่ เส้นตรงนะ แบบเส้นตรง บวกหมุนก็แล้วกันนะครับ บวกหมุน เพราะฉะนั้นเอาวงกลมวงหนึ่ง เวลาเรานิยามถูกไหมครับ ถ้าเอาเฉพาะเส้นตรง ตัว วิ่งอยู่รอบจุดจุดนี้ เพราะระยะทางเนี่ยนะ มันก็ยังเป็นระยะทาง ทับไปทับมาทับมาทับไปเหมือนเดิมนะเพราะความเร็วอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความเร็ว ความเร็วการหมุนอ่า ความเร็วเนี่ย การหมุน เชิงมุม ในวงเล็บโอเมก้า นะมี มีหน่วยเป็นอะไร รอบ ต่อเวลา เพราะเวลาเราเรา ดูเครื่องยนต์เขาจะบอกว่า อย่างมอเตอร์นะครับมันจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ อาร์ พี เอ็ม โอ้นี่สเปคเครื่องเลยเว้ยปึ๊บแปลว่าไง R เนี่ยแปลว่ารอบ P per M นี่คือ minute แปลว่ารอบต่อนาที รอบต่อนาที เนี่ยเราก็สามารถจะอ่านได้ว่ารอบต่อนาที แต่ปรากฏว่าหนึ่งรอบเนี่ยหนึ่งรอบเนี่ยคือ R เนี่ยนะครับ ถ้าเอาวงกลมถ้าวงกลมมามามาแผ่ออกฟืบถูกไหม มันจะมีค่าเท่ากับสองพาย สองพายเพราะ มันก็จะกลายเป็น หนึ่งรอบหนึ่งรอบเท่ากับสองพายหน่วยเป็น เรเดียนหน่วยเป็นเรเดียน เพราะฉะนั้น ตัว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คูณสองพาย นะส่วนด้วย m เนี่ยนะจริงๆถ้ามันจะมี อาร์ พี เอส แปลว่ารอบต่อวินาทีแต่นี่คือรอบต่อนาทีเราก็จะเอาหกสิบ คูณหกสิบหน่วยเป็นวินาที ได้ออกมาก็จะกลายมาเป็น